เนาะ เอาแม่เอา
โดย ขอบคุณขอบใจหลายๆ
โดยอันนี้เป็นของเงินแม่เพชรเพิ่นซื้อข้าวกับเงินมอบให้เจ้านี่เด้อ
อ่ะ โดยโดย โดยก็อันนี้
โดย และเฮือนซานเราก็ได้ คันสิปะไว้ให้เลาเอามาเทื่อละ หน่อย ไป
แสง เอาเขาไปลูก
อืมเข้าไปลูกโจมเข้าให้แม่อุ
ก่อนขับเขาเอ้ยนาดวง
อ่างไปคันว่าพ่อรถเขาแล้วคอขี่ไป
เนี่ย ผู้ลังคนเขาก็เอาไปผู้ลังคนก็กับขี้กายลูก
บ่ได้เขาพอนะลูก้
โอ
เขาพอผู้ลังคนเขาใจดี
เพื่อกับลูกหลานเอง
โอ
เขาก็เอา
เมื่อก็
้เขาก็ซ่อนไปนำ
ไป เขาสอนไปน้ำ
ก็บ่ประมาทดอก
กระบอกพมาด
อ๋อ
ผู้ลังคนเขาก็บ่เคยขี่น้ำเขาเขาก็
บ่ไปนำเพิ่นเรื่อยๆ
เขาก็กายเฮา
กาย
กราบทักทายสบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี วัดสุขุสุคนสู่หม่องสู่บอนเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันคือเก่าคือเดิม กับช่อง YouTube แม่บุญมาบ้านเฮาเนาะอ้าพ้อกันมื้อนี้พี่น้อง ว่าสิกลับบ้าน พอดีทาง แม่เพชร กับเอื้อยจุลี่เนาะเพิ่นฝากเงินมาอ่าให้ทางสบุญ อ่า กลับเข้ามาหาทางแม่ตู้อินปอนสองตายายสู่ชีวิตเนี่ยพี่น้องเอ้ย พอดีทางแม่เพชรเนาะเพิ่นฝากเงินมาหนึ่งร้อยดอลสบุญก็ไปเอาเป็นเงินกีบได้อัน สองล้านกับหนึ่งแสนสามสิบเก้าพันกีบ ทางแม่เพิ่นบอกว่าให้ซื้อข้าวสารมาให้ทางแม่อุ อ่าหรือว่าแม่ตู้อินปอนั่นแหละซื้อข้าวสารให้เรานี้อีตนลาวบุญเอ้ยว่าซั่นเนาะ อ่าสบุญก็เลยมาซื้อข้าวสารสอบหนึ่ง อ่าแล้วก็มีเอื้อยจุลี่เนาะเพิ่นฝาก มาอีกห้าสิบดอลว่าให้ทางน้อง อ่าเติมน้ำมันให้เด้อบุญเอ้ยว่าซั่นเนาะทางสบุญก็ขอขอบใจทางเอื้อยจุลี่กับทางแม่เพชรหลายๆ ที่ว่าให้เป็นสะพานบุญให้แล้วก็ยังให้เติมน้ำหมอกน้ำมันอีกเนาะขอมขอบใจหลายๆเด้อเอื้อยกับแม่ก็ได้เนาะก็ขอให้อยู่ดีมีแรงขอให้สุขภาพเข้มแข็งขอให้สุขกายสบายใจมีแต่ความสุขความเจริญเนาะที่เพิ่นช่วยเหลือมาที่มีน้ำใจเมตตาสงสารคนทุกข์คนยากเนาะขอบใจหลายๆเด้อเอื้อยกับแม่ขอให้อยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าสู่ได้ความไข้อย่าสู่มีคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา สุขสิ่งทุกอย่างเนาะบ่ว่าเพิ่นเดินทางไปไสมาไสก็ขอให้เดินทางสะดวกสบายเด้อสาธุให้บุญค้ำนำสู่ที่ช่วยเหลือคนที่บ่มีคนที่ด้อยโอกาสพี่น้องเอ้ยสองตายายสู้ชีวิต อ่ามีลูกอยู่สองคนแต่ว่า มีครอบมีครัวเบิดแล้วแต่ก็บ่ได้มาเบิ่งมาแยงเลา ให้เราอยู่สองตายายตามลำพัง ข้าวขาดแลงแกงขาดหม้อพี่น้องเอ้ยเก็บผักหักดอกไม้ไปขายเลี้ยงอาชีพตัวเอง พออยู่ไปตามภาษาผู้เฒ่าเนาะ อ่ะมื้อนี้ก็ ทางแม่บุญก็ มาฮอดแล้วอยู่ที่ใหม่นี่แหละทุกคนในพ่อเฒ่าเราก็บ่ค่อยสบายแน่เนาะมื้อนี้ก็สิลงไปหาเลาก่อนเลาเฝ้าย้านแบ้เข้าสวนเลาอ่ามีข้าวสารห้าสิบกิโลพี่น้องสิมามอบให้เลา อ่ะย่างมาหาเรากันพี่น้องมาแต่ทางเรือนพ่อบ้านเฮาก็ได้
โอ้ยมันก็สูงผิด
อ่ามันหยังเด้สองเฒ่าเรางัวมันก็กินแล้วอันนี้เอาสบายดีเด้อ
สวัสด
สบายีดีพ่อกับแม่เลยโอ้อันนี้บ่เครือหมากกระเจี๊ยบ
ว่าบ่
นี่เด้มันกระเจี๊ยบเป็นหมากเลย
ตู้บ่ไข่หั่นเอาออกย้ายไปแล้วนี่
อื
นี่เป็นหมากเลยลูกนี่มันบ่ได้ใส่ฝุ่นมันแก่มันก็เป็นหมาก
ม มันคือเป็นไว้แท้ <laughs> ปกติมันเครือยาวบ่
โอ้เนาะ
บ่มันเป็นต้นยาวสูงพี่เขาว่าสูงเพียงแอวพี่คือต้นผายพุ่น
โอ้ อืมอืมอืมต้น
บัดนี้มัน
อันผู้
กระเจี๊ยบ
แก่บ่มีฝุ่นใส่
ตู้บ่ไข่หั่นเอาออกย้ายแล้วนี่
อืม
บ่มีฝุ่นใส่
ออกย้าย
แต่ว่าสิเอาแนวมันสิปลูกเป็น
ปลาแบบนี้ระกกระกกระกก
อื
แต่ละคุม
สิปลูกเป็นในเป็นในเป็นในไปแต่ละใน
ม งัวแล้วมันสิมากัดอันนี้
อ่าอันนี้จะไปอ้อม
โอ้ยฝ่ายของมาตู้เจ้าสามผมนะหันเศษเกี่ยง
นะหาสามผูกเบิด
อืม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 
ผูกมาหาหกในใส่กัน
เลย เอ้าอันนี้ปิ้งไก่เด้อเฮาซื้อมาฝากเด้อแม่อุเด้อโดย
เบิด โด ยขอบมุกขอบใจ
โดยไปลงสินั่งอยู่นี่บ่อืม
นั่งอยู่ห่มนี่แหละลูกมันห่ม
อยู่ห่มก็ได้เนาะ
นั่งห่ม
เบิ่งในผักเราเบิดแล้วบ่
พักอันนี้ย่างผักบกค่ะ
อืมเบิ่งในพี่น้องแคมเซ
ร้านหนึ่งค่ะแบะกินแบะเขาเขาไขประตูใบโพอู้จะไขแบบไปตลาด
อืม อ
แบะกินเบิดืนาน
ม สองตายายสู้ชีวิตพี่น้องเอ้ยเนาะจักสิว่าจั่งใด
<laughs> มื้อแรงว่าสิโลกผักบัวหั่นแหล้วไปตลาดเอง
อืมอืมอืม สองตายายเราสู้ชีวิต
มาก็จะสวนนี่เบิดแล้วนี่
อันกะยาเขามาถอกนั่นนี่
มาก็จะสวนเนาะกับ
บัดเดี๋ยวสวนจังจูด
อืมอืมอืม
เบิด หมังหัวออกอยู่กับแล้วบัด
ใครแน่ละบ่เจ้านั่นฮะ
นี่แหละลูก
ใครแน่แล้ว
แน่แหละ
ก็เช่าสองวัด
<laughs> เออเออใครแน่แล้วอืมใครแน่แล้วเราอะซื้อข้าวมาให้อ้าวเป็นได้คือนั่งคนละมุมบัดนี้
โดย เออมานั่งใกล้ๆนี่ติล่ะ
<laughs> เออเบิ่งเบิ่งนี่เด้ข้าวสารนี่น่ะนี่มาเบิ่งอืมข้าวสารห้าสิบกิโลนี่เด้สิเอาเมื่อให้อีพุ่นแหละหักเวมาสวนซะก่อนนี่ห้าสิบกิโลเนี่ยอืม
คืออยู่อันนั้นบ่ล่ะ
ซื้อ ซื้อหงสีเพิ่นอ่ะปู
องจีนสี่วันนั้นสิยืนสี่
แม่นเอาปูสาดนั่งก่อนพี่น้องเลยเนาะอืมเอานั่งน้ำกันนี่แหละอืมอืม
นะ
นั่งลูกนั่งนั่ง
เลย
นั่งตะแกนั่ง
อืมอ
ตู่นั่งใส่ก็ได้
ืม <laughs> แล้วนั่งเจ็บบ่ได้ผู้อูเนาะ
อืม
เจ็บบ่ได้ก็เข้ามานั่งน้ำกันพี่ก็ได้ผู้มีผู้ยามาพี่เจ้านั่นเออเจ้าน่ะจะมาพี่ผู้อูนั่งพุ่นก็ได้อืมมานั่งดมกันก่อน
อืมเขามานั่งนี่ เออ อืมนั่งร่วมกัน
อืมเด้อนิบไม้ซะก่อน
อืม
ปิ้งไก่เฮาซื้อตลาดเมืองคงหั่นอืมเอาไว้ให้จุเจ้ากินง่าย
โดย
อืมเอา
อืม
เป็นหยังเพิ่นเราล้มในเมื่อวานนี่ <laughs>
นี่เพิ่นบอกให้พ่อตู่ฟังอยู่เลย
อืม อืมเป็นยังไงเนาะ
เพราะว่าน้ำจับหันมันมันมันซ้ำเนี่ยไปตองมันโป่ง
อืม
คันเฮาบ่เคย ที่เอาไปหั่นเขาก็ว่าบ่มีหยัง
ระวังเอาเนาะ พอดีว่าสิเมือแล้วพอดีทางเพิ่นให้
คิดว่าลูกมื้ออะไรใด
อืมก็
เมือว่าสิเมือแล้วบัดนี้เพิ่นละฝากเงินมาให้เราซื้อข้าวมาให้เจ้านี่แหล้วว่าอีตนเลาว่าซั่นก่อนสิมาก็เลยซื้อข้าวให้ว่าซั่น
โดย โดย
อืมก็เลยว่าข้าวก็สิเอาไปลงไว้เรือนหลังนั้นแหล้วให้เจ้า
โดยโดย
อืมสิเอาลงไว้ให้เจ้าอืมก่อนสิกลับอืมเพราะว่าเพิ่นก็อีตนเจ้าแหน่ว่าซั่นสองเฒ่า
ไว้นะ โดย โดย โดย
ซื้อให้สอบหนึ่งก็สิโดนอยู่ดอกเนาะ
โดนโดนขนาดโดน
สามเดือนพู้นแหละพี่น้องเอ้ย
<laughs>
สามเดือนพุ่นได้ลูกเอ้ย
สามเดือนพู้นแหล้ว
แต่กี้หกสอบยังได้หกเดือนไอ้สองสอบยังได้หกเดือนตอนน่ะ
<laughs>
<laughs>
เอออันนี้ก็สิสามเดือน
ตอนนึงก็สามดูแหละ
สามเดือนพู้นแห
อื
สามเต็มๆดู
ล้วสอบหนึ่ง
ม
แหละลูกเอ้ย
อืมใครแน่ได้ไปซื้ออยู่โรงสีเพิ่นนั่นสอบหนึ่งหกแสน
แม่นแหละ
ซื้ออยู่ตลาดนะเพิ่นผัดกำลิงกำไรเนาะเพิ่นก็
แม่นแหละ
ก็แม่นนั่นแหละลูก
เพิ่นก็
เขาซื้ออยู่ตู้ของสีใหญ่เขาให้มันถือกว่าหมู่
แม่น แม่นสอบหนึ่งหกแสนเว้ซื้อแล้วไปซื้อเรียบร้อยแล้วอืมทางเรือนเจ้ากับทางอันทางบ้านเพิ่นสิช่วยมาเฮ็ดเพิ่นลมกับเพิ่นเนี่ยเนาะแม่อูเนาะ
โดยโดย โดยโดย
ลมแล้ว
เพิ่นก็
ลมแล้ว
ลมกับเพิ่น
บ่ถิ่มบ่ปะดอก
พอบ้าน
แม่น
ลูก
เพิ่นก็บ่ถิ้มดอก
เพราะว่าเราก็เคยเฮ็ด
โดย
ในบ้านในเมืองเพิ่นหั้นนะลูก
โดยเพิ่นก็ว่าสิช่วยเพิ่นว่า
เราก็บ่เคยถิ่มเคยปะบ้านเมืองว่าซั่นซะ
แต่ว่าเพิ่นขออั่นเพิ่นสิเอาคนที่มาเฮ็ดนำนำบ้านนำเมืองหั้นแหละแต่ว่าเขายังดำนาอยู่เพิ่นว่า
เออยังดำนาเขา
เออก็
ยังดำไร่ดำนาแหล้วลูกยาม
ยังคุมดำนา ลูกเอ้ยอืม
เออ พอดีแล้วให้เสามันนั่น
อืม
นั่นเนาะคันเฮ็ดเจ้าสิเฮ็ดอยู่บ่อนใด
เบื้องนั้นก็ได้ลูก
ยังว่า
อืม
เพราะว่า
อืม
ตัวนี้มันเพื่อเพื่อ
มันใกล้กกไม้ใหญ่มีแต่
อืม
เพื่อว่าบ่ตู้
กกไม้เนาะ
มีแต่ออกมา
สิขุดต่อออกหัวเดือนหกก่อนเด้ให้ดินมันชุ่มก่อนลูกเราขุดง่าย
อ๋อ อืม
มันยังให้ผู้บ้านเพิ่นปรับนี่นะก่อนเนาะ
อืม อือๆ อืมเพิ่นเฮ็ด
เพิ่นบัดยังคราวเดียว
เออให้ลุงโกะเพิ่นปั๊มไม้อินมอนนี่แหละเพิ่นอยากเฮ็ด
อืมอืมให้เพิ่นเฮ็ด
แบบห้องการ
เออ
นั่นแหละเพิ่นสิเฮ็ด
เออ
ห้องหยังหั้นนะลูก
หยังก็ได้เออเพิ่นสิเฮ็ดให้เพิ่น
เออเฮ็ดศาลาเฮ็ดหยังเพิ่นอยู่วัด
โดยมีแต่เพิ่นมาเฮ็ดให้จึงเจ้าออกมาอยู่นี้บัดนี้ก็สิใหญ่เติบอยู่ดอกต่างแต่ว่าบ่แม่นฝาแป้นหั้นแหล้วมันเป็นฝาอันนี้ก็โดนเติบอยู่หลายปีอยู่
แม่นนั่นแหละ แม่นอยู่ดนอยู่ดอกลูกหลายปีอยู่ดอกพาไหม้นี่เหี้ยก็ได้
โดย อืมพอดีเพิ่นฝากเงินมาเนาะทางแม่เพชรเพิ่นฝากเงินมาอีกร้อยหนึ่งก็เลยซื้อข้าวหกแสนเพิ่นก็เลยว่าให้เราอั่นให้เจ้าพอได้อั่นติดไม้ติดมือไว้
เด้อ โดย
เอาอันนี้นั่นเงินเนาะแม่เพิ่นว่าให้แม่อุไว้เบี้ยนเวลาเราเจ็บเป็นอุ่นพอได้ซื้อซื้อยากินเพิ่นว่าซื้อแนวกินแนวอยู่เจ้าหั้นแหละ
โดย
มีห้าแสนเพิ่นเพิ่นให้ให้เจ้าหั้น
โดย โดยโดย
แล้วก็ซื้อข้าวให้เจ้าแหน่สอบหนึ่งเนาะเอาแม่เอา
โดย ขอบอกขอบใจหลายๆ
เอานำเพิ่น
โดยอันนี้เป็นของเงินแม่เพชรเพิ่นซื้อข้าวกับเงินมอบให้เจ้านี่เด้อ
อ่ะ โดยโดย โดยขอให้แม่เพชรอยู่ดีมีแรงเด้อความเจ็บอย่าสิให้ได้ความไข้อย่าสิให้มีขอให้มีสุขภาพเข้มแข็งให้มีอายุมั่นยืนมั่นยืนแม่เพชรเอ้ยให้ร่ำให้รวย
โดย โดย โดยสาธุเนาะ
อืม
อันนี้ก็เป็นเงินส่วนของแม่เพชรให้ซื้อข้าวให้สอบหนึ่งกับ
โดย
มาให้เราห้าแสนรวมกับพอดีเบิด
หลานเด้
อ่าหนึ่งล้านเอ็ดเนาะส่วนที่ยังเหลือแม่เพิ่นก็ให้ทางสบุญเนาะเพื่อเป็นการใช้จ่ายเนาะก็ขอ่
อา อา แม
ขอบใจทั้งแม่หลายๆเด้อกับทางเอื้อยจุลี่เนาะที่ให้
อืม
เติมน้ำหมอกน้ำมันอีกคือเก่าเนาะก็ขอให้อยู่ดีมีแรงหั้นแหละเนาะสาธุอันนี้เราก็ดีใจนำแม่ตู้เลาอ่าที่ผู้ใหญ่เพิ่น
อืม ผู้ใหญ่เพิ่น
อ่าช่วยเนาะเบิ่งได้เหียเด้อแม่เอ้ย
แม่แม่บ่แย่ดอกโดยโดย
เหี้ยใช่ละเฮ้ย
บ่ตรงดึกอยู่บ่เหี้ย
<laughs> อืม
อันนั้น
เรื่องประกาศเบื้องนี่ก็บ่เป็นเรื่องอี
อืมบ่
เบื้องทางนั้น
โดย
ขาด
ทีแล้วเพิ่นก็สิเพิ่นซื้อช่วยเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานนี้และทางบ้านเพิ่นสิช่วยกันปลุกบัดนี้ช่วยกันระดมบัดนี้
อืม ก็แม่นหั้นแหละเห็นบ่อันนั้นพ่อบ้านเพิ่นเว้าว่าเจ้ายังบุญมีหลายป้าเพิ่นว่าคนทุกข์อยู่บ้านเฮาก็หลายคนเติบเพิ่นยังบ่มองเห็นเพิ่นมาเห็นแต่เจ้าเพิ่นว่า
โดย โดยเอ่อแม่นความเพิ่นนั่นแหละ
เพิ่นเว้าเนาะนางบุญก็แม่นความเพิ่น
แม่นแม่นความเพิ่น
อืม
ก็ถือว่าบุญ
เออถือว่าบุญมีว่าซั่น
มีอยู่ ดินเพิ่นก็ซื้อให้เป็นของตัวเองมื้อนี้เครื่องไม้ตัวนั้นก็ซื้อให้ก็ถือว่าโชคมีอยู่เจ้าก็ได้
เออ เป็นของ เออ แม่น แม่ บุญมีอยู
อืม่
อืม
บุญบ่มีก็คือที่ว่าลูกเราบ่มาเบิ่งมาแยงหั้นแหละเนาะ
แม่เออ แม่ แม่นั่นแหละลูกแม่น
บ่มาเบิ่งบ่มาแยง
บุญบ่มีลูกเฮาบ่มาเบิ่งมาแยงนั่นแหละ
อืม
บุญ
ลูกชายก็ก็ไปไทยบ่เดี๋ยวนี้ไปแล้ว
ไปไทยเอาเมียบ้านดอนหมิ้น
เออ
ไปไทยหลายปีเด้อยู่ไทยหาเงินไป
ก็บ่เคยมาเยี่ยมเนาะโอ้ยมาทางเพิ่นก็สิช่วยพี่น้องเอ้ยอ่าทางพ่อบ้านเพิ่นก็ได้เพิ่นแต่ว่ายังบ่รู้มื้อเนาะ
บ่รู้มื้อ
อืมยังบ่รู้มื้อว่ามื้อนั้นมื้อนี้แต่ก็ก็ยังใครแน่ที่ว่าเพิ่นรับปากหั้นนะอืมอ่ะขออนุญาตเด้อเนาะทางสบุญนั่งตะหมอบแล้วคัดหัวเข่าได้
<laughs>
เอากันแหละ
นั่งตะหมอบแล้วคัดหัวเข่าพี่น้องเอ้ยอืม
อืม
ก็น่าจะนั่งอยู่แล้วพอดู
ดีใจนำเฮาก็เด้อแม่อู้
อืมดีใจ
ก็ได้
เด้อ
ดอกดีใจนำ
โดยดีใจนำ อืมดีใจช่องเฒ่านี่แหละสิแล้วเพิ่นก็ช่วยข้าวน้ำจ้ำปลาก็ได้
อืม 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 ดีใจนำแม่เพชรกับลูกจุดีเด้อ
อืม โดย
ก็ให้อยู่ดีมีแรงเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อเอ้ย
โดยโดยโดย
อืม
อ่ะสิแหละพี่น้องก็คือเห็นนี่แหละมีลูกอยู่คือเพิ่นเว้าน่ะพ่อแม่เลี้ยงลูกได้บัดลูกเพิ่นเลี้ยงพ่อแม่บ่ได้สิแล้ว ว่ายังติดต่อมาอยู่ห่าง
อืม เดือนละพันเดือนละพันสองคนต่อผู้ละพันก็บ่ได้
<laughs> อืมก็บ่ก็บ่เนาะจักสิว่าจั่งใดเอ้อเราก็บ่จักความเว้าพี่น้องเอ้ย
อือ บ่จักนำเขาเขาก็ว่าเขามีภาระเขาว่า
โดยภาระเพิ่นหลายเนาะ
เออภาระ
อืมก็บ่ตี
สองเฒ่าผัด
หลายก็บ่ต
ดอกลูกเอ้ยิ
สองเฒ่าบัดหาเลี้ยงตัวเอง
ภาระลูกบ่
เออหา
บัดนี้
ว่าดอก
เลี้ยงตัวเองก็บ่เว้าลูกเว้าเต้าดอก
อืม อืมเอาคันเพิ่น
เพิ่นให้
เออ
คิดบัดต่อไปเพิ่น
ก็กินไป
เออ
ได้เพิ่นหักสิส่ง
หั้นแหละ
เพิ่นน่ะสิส่งมาให้
มาให้เราเนาะ
ส่งสิยืนอยู่ดอก
เออ
อืม
ลูกเพิ่นก็บ่ว่าว่าลูกเต้าสิปะพ่อแม่บ่แม่นดอก
เพิ่นก็บ่ว่าล่ะ
ก็บ่ได้ว่าปะดอกเนาะ
เพิ่นว่า
เป็นแนวนั้นแหละว่าภาระของลูกของเต้า
ภาระหลายภาระลูก
คือเพิ่นเว้านี่แหละเนาะ
เฮ็ดจั่งใดในลักษณะ
บัดแม่นี่ห่วงแท้ๆย้านแต่ลูกเต้าบ่ได้กินเนาะ
เออ แม่น
บัดลูกนี่จักก็พ่อแม่จักกินจั่งใดอัน
จ้า
คือ
จ้า
นี้ก็บ่ว่าลูกเพิ่นลูกโตดอกก็บ่
คือเว้ากันหั้นแหละลูกเอ้ย
แม่น
ได้เว้าว่าลูกแม่ตู้ดอกเว้า
แม่น
อะ
เห็นหลายๆคนมา
แม
แม่นแม่น่
หั้นนะ
น
ลูกแม่น
บัดพ่อแม่นี่ห่วง
แม่น อืมงัว
ได้ย้านแต่ลูกบ่ได้กินคันว่าลูกอยู่เรือนหั้น่นะ
แม น
อืมบัดลูกนั้น
กันว่า
ลูกห่วงแม่คือแม่ห่วงลูกใครแน่เนาะ
มันก็ใกล้แล้วลูกเอ้ยแม่น
กันเว้าแต่ข้าวเพิ่นยังสาวยังบ่าวเนาะโอ้ยเก้าสิตายสิบตายก็ลูกมีครอบมีครัว
พ่อแม่เนาะ
แม่นี่ว่า
อื
<laughs>
ม
เออเพิ่นมีครอบมีครัวไปแล้วเพิ่นก็แล้ว <laughs> ตายสิแล้ว
อืม ทางเบิ่งผู้หลานสาวลางเทื่อมันเบิ่งมันแยงเนาะ
อืมจังว่าแหละหลานกันบุญมีก็สิได้เบิ่งเอาแล้วแต่บุญ
เออ ก็แล้วแต่บุญวาสนาเนาะ อืมแล้วแต่บุญวาสนาเอ้าพี่น้องเอ้ยเว้าหลายยายห่างสิเอาข้าวสารเมื่อส่งเลาก่อน
เออหลานสาว อืม <laughs>
อืมก็สิได้กลับเฮาก็ได้พวกอุอยู่นี่แหละยันแบ้เข้าสวน
เด้อ
โอ้อยู่นี่แหละลูก
เนาะ
อ่ะ
อืมไปซะแม่อุเมื่อนำกัน
ไป ไป
ไป
เฮา
ไป
ไม่รู้จ้ะ
อืมเมื่อก่อนพี่น้องเอ้ยไปเอาข้าวเราลงเมียนพุ่นกันพอแล้วล่ะพอแล้วพอแล้วลงนี่แหละอืมเอาลงไสแม่อุมีบ่ล้อ
อ่า เอาเขาลงไว้ บ่มีดอกอะไรเดี๋ยวก่อนไปที่สิหามศพ
อืม เด้อโอ้ยเอาเอาบ่ต้องนั่นก็ได้
ขอบใจ
อืม
โอ้ยลูกคอย
เอาไปเลยบ่น่ะล็อกไม่รถนะ
นี่มาไว้นี่ก็ได้ลูกมาไว้นี่ก็ได้เด้อลูกเด้อแม่จะเอาหยังปกบัตรมาได้แม่จะจังนี้นี่ฝากไว้น้ำลายนี่
ป้าโตเบรกไปให้เลยว่าซั่น สิฝากไว้นี่
ฝากไว้นี่แหละเจ๊เจ๊จ้ะ
ร้าน สิ ผู้สิเอาไปให้เลยเพิ่นว่าแม่น
เดี๋ยวไม่ได้เลยบ่ โอ้ยจะเป็นก่อนครับเอ้ยอย่าหลวงเลย
แบกไปส่งเลยว่าซั่น
แบกไปส่งเด้อ
น้องเอ้ยเบิ่งในให้น่ะอ่าพี่แบกกระเป๋าเข้าไปให้แล้วเอาแบกมาฮอดเฮือนแล้วแหละทุกคนเลยนี่อืมและเฮือนซานแล้วก็ได้คันสิปะไว้ให้เราเอามาเทื่อละหน่อยไปบาดนี้ล้มได้
โดยโดย
เอิ้นย่างไวจ้ะ
อย่างนี้โดย
อืม
ก้มก่อนโดก้มแม่อู้ไทยก่อนไปเจ๊ก่อนก้มลงก่อนที่จะแม่ก่อนนะโอ้ยมาถึงเลยจะนักแบบจงแบบนี้
เอาแบกกระเป๋าข้าวสารมาให้แม่อุ
สะพานกะ
เออเบิ่งดูอ่าเด้อ
ลงลงก่อนก่อนค่ะ
<laughs>
เป็นจะไรลูกแสง
อืมเข้า
เอาเขาไปลูก
ไปลูกชมเข้าให้แม่อุ
ก่อนขับเขาโอ้ยนาดวง
เอา
เอ้ย มีลูกพอดี นี่ละบัดนี้ก็ได้นี่ลูก เลยเลยเลย
เอาเอาข้าวมาให้เฮาเทือนฮอดซานพี่น้องเอ้ย
เลยเลย ก่อนขับนาดวง นี่นะนาดวงนี่แบบนี้นะ
โจมให้แล้วเนี่ยลูก
ลูกแบบนี้นาดวง โดยโดยโดย
อืม ได้แล้วบ่
เดี๋ยวบังคับนาทีเลย
เออได้โดนเติบบาดนี่เนาะ
โอ้ได้สามเดือนพุ่นแหละ
เดือน <laughs>
สามเดือนเต็มเลย
เออไปซันเฮาสิเมื่อได้อู้เอ้ยบาดนี้
โดยโดยสิกลับมาสวนคือกันได้ลูก
เออ บ่สิกลับเมื่อสวนน้ำอีก
โดยสิกลับมาสวนได้ลูก
ไปซันเมื่อพร้อมกันอีกลบไปลบมาอยู่เนี่ยบนมือวันนี้
<laughs> โอ้ยลูกเอ้ย
<laughs>
ก่อนหักเอ
เฮือนซานเราพี่น้องเออเบิ่งนี่น่ะนี่นี่
้ยนาดวงเอ้ย บุญ
มันเตยไว้เลยเห็นน่ะ อ่า แป้นแป้นน่ะยังอันนั้นอยู่เด้เนาะแป้นเจ้าเนาะ
เออยังอยู่อันนั้นพอได้อยู่
เออพอได้อยู่เนาะ คันว่าเพิ่นตั้งขึ้นเพิ่นปูแล้วก็มาม่างเอาพี่ไปปูเอาเด้ออุเด้อ
โดยโดยโดย
คันมันบ่พอนั่น
โดย ก่อนครับ ก่อนเด้อ
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยดีเท่ามีทางผู้ใหญ่เพิ่นมองเห็นเราแม่อุก็ได้ฮะเดี๋ยวเฮาก็สิออกไปพุ่นแหละสิเมื่อแล้วทาง สบุญก็ได้อ่าสิเมื่อสิกลับมานี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่าทางพุ่นก็มีเวียกมีงานหลายทางพุ่นก็ได้ทางเฮือนสาวน้อยก็ ทางสร้างเพิ่นก่อแล้วแล้วเนาะยังแต่คันไดเพิ่นน่ะผู้ดี บล็อกบ่พอว่าซั่น บล็อกบ่พอคันไดว่าซั่นอ่าประมาณจักจักก้อนเนี่ยพี่น้องไปเบิ่งก่อน อ่าว่าสิเมื่อแล้วก็พอดีทาง แม่เพิ่นให้ซื้อข้าวเข้ามาให้อีก ก็เลยกลับมาส่งเราอีกพี่น้องเอ้ยอ่าก็ประมาณนี้แหละมื้อนี้ก็ได้ สิกลับเมื่อเวียกออกแต่พี่ก็ประมาณเที่ยงนี่ ส่งแม่อุแล้วนี่ก็ออกเมื่อเลยเที่ยงนี่ฮอดบ้านนี่ก็สี่โมงแลงพี่น้องเอ้ย ฮอดบ้านนี่สี่โมงแลง ก็สิประมาณนี้เฮาก็ได้เนาะ ไปเดี๋ยวเราก็สิออกไปนำอีกเด้ ออกไปสวนเราพุ่นแหละเอาข้าวมาเมี่ยน คันซั่นเราก็เอามาบ่ได้พี่น้อง ทางพุ่นพี่น้องสะออนเพิ่นพุ่นน่ะเขียวเข้าหน้าแซงเพิ่นเนาะ บรรยากาศ ตอนสวยๆขั้นตอนแรกนี่งามคัก นาแซง บ้านเพิ่นเฮ็ด นาแซงร้อยกว่าครอบครัวเพิ่นว่า เคยเพิ่นเคยเฮ็ดแหละทุกคน คือบ้านเฮาเฮ็ด ยามนี้แล้วบ่ได้เฮ็ดหยังบ้านเฮาซุเพิ่นก็พากันดำไร่ดำนา เพิ่นเคยเฮ็ดแนวนี้เด้ ไปเดี๋ยวไปส่งแม่อุก่อนบัดนี้ ไปไปส่งเขาแล้วก็มาส่งคือเก่า ใช้ไปบอกพ่ออุกันสิกลับแล้ว
กลับแล้ว
จักมื้อใดสิได้มาอีกแม่อุเอ้ยบัดนี้
พาป้าเด้ดูเพราะว่าคุณโตเอา
<laughs> จังว่า คันเดียวดีมีแห้งคันบ่คาเวียก
แม่น
นี่แหละนี่เวลาขึ้นเวลาลงนี่ เออนี่มันตื้นนี่ ต้องขุดให้มันให้มันเป็นผักกว่านี้
แม่นลูก
เออขุดให้มันเป็นสีเลิกๆกว่านี้นี่เห็นบ่
โดยโดยโดย
นี่ลงไปแบบซี่เลยนี่เห็นบ่ นี่เห็นบ่แต่แต่นี่มันยังอยากมืนเลยนี่นี่นี่
มันมืด มืดได้ลูกมืด
แม่นนี่ระวังเด้อ
มืนลูกมืน
อืม
ม
เสียมืซื่อก็ได้คอยเชาะเชาะก็ได้
น เออ สอนเป็นผู้
อ้าบ่ <laughs> มันยังมานึ่งข้าวอยู่นี่บ่
บ่เวลามีหยังก็เฮ็ดกินอยู่นี่ลูกนึ่งข้าวอยู่บ้าน้
โอ เบิ่งแน่หัวแล้วนี่นี่ยังแว่ลอยอยู่ เอ
บ่แล้วอันแวะลอยบ่ลูก
อ
เขามายามแหวยังยังเขาไขประตูป่า
อืมกับพุ่นเนี่ยมันมาทางผู้
มันอยากมาทางนั้นมันก็เข้านี่อีกมันมาทางเสทาง ป่า
โอ้น้ำเซพี่น้องเอ้ย
นี่บ่ทันบกขากได้นี่ลูกเดือนหานี่โอ้ย
อาๆ
ยังจะแคบจะได้น้ำเสขึ้นฮอดเดือนหา
อืมอืมๆๆ
สงกรานต์
ไก่บ่กินข้าวจะบ่ทำเลย
บ่นะบักแจผากเอามือเอาเฮือนเองเบิดอันนี้อันล่ะ
อืม อืม
ลูกนี่แบกมือเอาเฮือน
เอาเมื่อเฮือนเลย
เออเอามือเฮือนเด้อลูกแบกมือให้เด้อ
ไปซั่นเข้าไป
มามา
อาไป โธ่อ้าผู้หัวเราแม่นหยังอันนี้
เออก่อนเด้อ ในหมักผักบังบ่ทันได้ปลูก <laughs> ของหมู่ให้บ่ทันได้ปลูกจำลูก
เอ อ อืมยังก็อยากปลูกบ่นี่
ให้อยากปลูกสิเฮ็ดนานปลูกลูก
อืม
ปลูกมันใหญ่มันเป็นแล้วก็เอาไปขายตัดไปขาย อันนี้ปลูกนี่มันบ่ได้รกเลยลูกตัดมันตัดตัดมันก็ปรุงใส่ปุ๋ยใส่หยังหมด
อืมถอนขึ้นมาได้เลย
มันก็ปรุงขึ้นเด้อมันก็ตัดเด้อ
อืมระวังเด้ ของสิ้นล่มเด้
แม่นนี่แหละลูก
ผู้ๆ
<laughs>
<laughs>
ของสินของหยัง
เออ นี่เด้งามเด้เด้มักเพชรเราก็ได้กำลังงาม
เออมะเขือนี่ใส่ขี้หมูเด้ลูกแม่ใส่ขี้หมูขี้หมูก็เดือมื้อแลงสิใส่งามเด้อันนี้แต่กินยังบ่งาม
อืมเด้ เออๆนี่เริ่มงามขึ้นแล้วเด้นี่
อืมเริ่มงามขึ้น
บัดน้ำพ่นบ่ได้ เปื่อยแล้วคันบ่ก้นขึ้นบ่
บ่ได้ก้นขึ้นเทิงพุ่นนะยามฝน
ซื้อมาฝากอีกแล้วบ่
เออ
แหน่ลูกเอามาให้
มาฝากไว้ให้เจ้ากิน
มาฝาก มาฝากให้
<laughs> บักเกี้ยงซื้อให้เลาแต่วานนี่ยังบ่เบิดบ่
เออ ยังลูก
<laughs>
ขอบคุณเธอหน่อยๆแล้วยัง
อืม
<laughs> ยังบ่ทันได้
บ่ได้พูด
สิสิเบิ่งนี่เฮ้ยจ้ะ
เออเพิ่นให้เมียเพิ่นชิม
ว่านี่
หวานแท้เนาะ
เออ
ว่านี่หน่อย
อืม
แซ่บบ่
แซ่บ <laughs> ไม่แห้ง
สิได้มีเหือมีแรงเนาะ
นี่ลูกมาผากเลยนี่จะว่าแข็งแรงขึ้น
อืม บ่เอานั่งลงแม่อุ
พอผมบ่ทันได้มีแห้งเฮ็ดเวียกช่วยแม่ตู้จังซั่น
อืม อืม
คันบ่สามสี่วันพุ่นแหล้วลูกเอ้ย
แข็งแรง น้ำเต็มกระตุกพุ่นแม่หิวขึ้นมากับชั่วเบือกหนึ่งหิวขึ้นมาหด
มีแรงขึ้นบ่เดี๋ยวนี้
มีแห้งขึ้นหรอก
เออ
ตะกี้หันพ่อตู้บ่ได้ให้แม่ตู้จะวนดอกลูก
เออๆ
หดผักมาแต่ตลาดก็หดเพิ่นบ่ได้เฮ็ด
อีแม่ตู้เอง
อืม
เด้เพิ่นยังเมื่อย
กินนมก็ได้เราซื้อมาฝากกินสองเฒ่าฮะ
โดยโดย
มะเกี้ยงเรามาให้แต่ว่าเบิดแล้วบ่หำในรถเรามะเกี้ยง หึ
<laughs>
เบิดบ่เอาลงกินอยู่เรือนผู้บ้านเนาะพวกหั้นเนาะ <laughs> เออกี้นี่ไปแว่เรือนผู้บ้านว่าเอาลงกินอยู่หั้นเลย
เนาะเอาลงกินเอาลงกินเฮือนพ่อบ้านก็เบิดแล้ว อือเอาลงเป็นถุงพู้นก็เบิดแต่ลูก
ก็เลยมีนมให้เลากับปิ้งไก่หั้นไว้เลากินง่าย
อืม อันนั้นหิวน้ำขึ้นมาโหดมักอื้อมักอื้อดุเทนบ่เป็นสาวคืออะขึ้นเบิด
อืม อืมกำลังเป็นเครือ
เป็นคืออะ
ใกล้สิได้ไปขายยอดมันบ่
สิได้ขายเหยาะมันอยู่
เอ้
คันเพิ่นเป็นหมากก็ได้หมาก
ย
<laughs>
เก็บผักหักไม้ไปขายเพื่อเลี้ยงชีพสองเฒ่าตายายเลานี่แหละพี่น้องเอ้ย
อืม <laughs>
เออก็ยังดีที่ว่าเพิ่นผู้ใหญ่เพิ่นช่วย
มื้อแลงนี่สิลกผักบัวหั่น
ไปขายแลงบ่คือมื้ออื่น
บ่ไปขายมื้ออื่นเช้าบ่ไปแล้วตอนแลงดอกมื้อให้
เอ อย่างไปคันว่าพ้อรถเขาแล้วขอขี่ไป
ยาก ผู้ลางคนเขาก็เอาไปผู้ลางคนก็ก็ขี้กายลูก
โอ้
บ่ได้เขาพอนะลูก้
โอ
เขาเพาะผู้ลางคนเขาใจดี
เรือกับลูกหลานเอง
โอ
เขาก็เอา
เนื้อก็
้เขาก็ซ้อนไปนำ
ไป เขาสอนไปนำ
ก็บ่ประมาทดอก
ก็บ่ประมาทลูก
อ๋อ อือๆ
บ่ได้ไปนำเพิ่นเรื่อยๆ
ผู้ลางคนเขาก็บ่เคยขี่นำเขาเขาก็กาย
เขาก็กายเราเนาะ
ผู้เคยขี่นำเขาเขาจอดปั๊บโลดบาดแต่เดียวเห็นไต่ไฟมามามา
เออ อื
คันบ่พ้อเขาก็มันย่างฮอดตลาด
ม ไต้โคมไปบ่ตอนเช้า
ไต่โคมตอนเช้า
เออ
ไต่หัวโคมแล้วมันจังเห็นหุ่ง
ไปผู้เดียวเจ้านี่
ย่างกายไปนี่นะผู้เดียวนี่ละ
อื
งั้นแหละลูกหลานคือลูกลุงเวงอันอีจันทรีบาดแต่เห็นจอดปั๊บโลดเอาไปนำหลานลูกของ
ม อืม อือๆๆๆ อืม
ลูกมันตะแหก
โดยโดยโดย
นับถือกัน
โดย ไปซั้นจั่งซั้นเราสิกลับแล้วเด้อบัดนี้พู้นแหละมีโอกาส
โดยโดย
จั่งสิแวะมาใหม่เด้อปู่เด้ออ
โดย
อ่า
ยู่ดีมีแรง
เนยโชคดีโชคดีลูก
ดีเดินทางปลอดภัยเด้
เออเราสิขอ
ให้อยู่ดีมีแรงเด
อลูกเด้อ
กลับก่อนบัดนี้เอ้า
้อ
อ่าอ่า
สบายดีเด้
แต่แก
สวัสดี
อ
ก็อยู่ดีมีแรงเด้อลูกเด้อจะแบกเขาไปให้แม่จะอยู่ดีมีแรงก่อนค่ำเอ้ย
สวัสดี มีแห้งเด้อ
โดยสาธุพี่น้องมื้อหน้ามีโอกาสสิแวะมาเยี่ยมยามใหม่มื้อนี้อำลาพาจากไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อสำบายดี
นั่นดูว่าสาธุ ความ สบายดี